สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องออกมากินข้าวนอกสถานที่เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมวยเห็นร้านหนึ่งที่เขารีวิวกันหลายแฮงแล้วก็บอกว่าแซ่บแฮงค่ะพี่น้อง แล้วก็อาหารเพิ่นแบบเมนูเยอะมากๆ ชื่อร้านว่ายูเมยากินิกุเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ในตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ นี่ เดี๋ยวเฮาไปจิ้มเมนูอาหารในร้านว่าสิเด็ดเหมือนที่เขาบอกกันบ่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ มีสามโซนนะคะ ร้านเพิ่นก็จะมีโซนแบบอิซากายะเป็นนั่งแบบชิลๆข้างนอก แล้วก็โซนข้างในแบบนี้ แล้วก็จะเป็น วี ไอ พี ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้จัดพิเศษให้คุณดาค่ะพี่น้อง วี ไอ พี เท่านั้นค่ะ
ไปค่ะ
ไปกันเลยพี่น้อง อืม โอ้พี่น้องเบิ่งเมนูหลายแฮงค่ะพี่น้อง เพิ่นก็มีราคาตั้งแต่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจนถึง หนึ่งพันเก้าสิบแปด บาทเลยค่ะพี่น้อง มีเจ็ดคอร์สค่ะพี่น้องอู้แบบเมนูเยอะมาก
อือฮึ
แต่ร้านนี้คือเนื้อแบบน่ากินมากอะเนื้อแบบเด็ดมากคุณอะอู้มีหอดเนื้อเนื้อออสเตรเลีย เนื้อแบบ
อืม
วากิวญี่ปุ่นเนื้อแองกัส
ใช่
คือทีเด็ดคือใบพายอู้ชอบกินอะ
แน่
อู้คุณดาแบบเลิศแฮงเนาะ
ที่เด็ดๆก็คือเนื้อเนาะ
แม่นแล้วก็แบบอู้ซูชิเยอะมาก
ใช
แล้วก็มีแบบว่าแบบ
่
เมนูพิเศษของทางร้านด้วยแบบว่าเฮาสั่งในนี่แล้วก็แบบสามารถแลกซื้อกินได้นำแต่ว่าเดี๋ยวสิเป็นเมนูอีหยังเดี๋ยวไปสั่งกันแล้วเฮามาเบิ่งเมนูกันค่ะ
อือฮึ โอเคค่ะ
หมักเนื้อนะคะ ก็คือจะเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยด้วยความ
อ๋อ
อืม
ที่อ่าทางร้านเด่นเรื่องปิ้งย่างอะไรแบบนี้ก็คือจะมีเป็นน้ำหมักเนื้อค่ะ
อ่าฮะ
โอเค
ใช่ค่ะก็อ่าหมักก่อนขึ้นย่างอ่ะ
โอ้ได้เลยอุ๊ยเพิ่มความเพิ่มรสชาติเนาะพี่น้อง
ขึ้นย่างค่ะ
อ่าฮะแล้วก็มีอะไรมาด้วยเนี่ย
ตัวนี้จะเป็นอ่าเมนู
โอ
special ของทาง
โอ
้
ร้านนะคะ ตัว้นี้ค่ะ
น่ากิน
จะเป็นแซลมอนนรกแตกค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ว่าเฮาติ๊กไปว่าหั่นนะ
แซลมอนนรกแตกอือ
อ่าใช่ค่ะ
ปลาร้าด้วยนะ
หือ อืม
อันนี้ก็คือต้อง burn ก่อนค่ะ
โอ้
อู้พี่น้องมาเบิ่งพร้อมๆกันเพิ่นมา burn ให้เบิ่งแบบสดๆเลยค่ะพี่น้อง
โอเค เบิร์นสดๆเลย โอ้
อู้ ห
โอู้
ไฟแห้งๆเลย
ไฟแรงเลย
โอ้โห
อันนี้จะเป็นเนื้อใบพายนะคะ
สุดยอด แม่นเนื้อใบพายด้วยค่ะทุกคน
อ่าสุกชอบแบบนี้ก็พร้อมทานได้เลย
อ๋อ
อืม
โอเค
อยากกินแล้ว
จุ๊บ ก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้เบิดอุ้ยซอยจุก็ยังกินอยู่เนาะ
ได้หมดค่ะ กินสูได้หมด
<laughs> ซอยจุก็ยังกินอยู่เนาะวะ
โอ้เสร็จเรียบร้อยนะคะ
อู้สุดยอด โอ้โห
แล้วก็โรยหอมนิดนึงค่ะ
นี
ว้า
่
ว
พร้อมรับประทาน
น่ากินมาก
โอ้สุดยอด อู้
เด็ดไหม
อุ้ยแบบ แบบมีอะไรให้แบบว่าลุ้นตลอดอะทุกคนแบบคือมันแบบสนุกอะ
อ่าอ่าอ่า ใช่ ใช่ อ่ะ
เมนูที่แบบว่าเชฟเพิ่นมาอันนี้เนาะเพิ่นมา burn ไฟเฮาอะเนื้อใบพายพี่น้องเอา
อืม
เอาเลย
โอ
จุ่ม้ซอสนิดนึงแล้วก็
อื
อื
ม
ม อืม
อืม
อร่อยจริง ดูแบบความจุยซี่
อืม
นุ่ม มีรสชาติของซอสนะเขามา
อืม
ให้เห็นเนื้อแบบมีรสชาติ แล้วก็ความนัว ของไข่ ละมุนมากทุกคน ต้องสั่งด้วยค่ะใครมาต้องสั่ง จะบอกว่าเด็ดมาก โอ้ น่ากินมาก ซูชิเนื้อวากิว on top ด้วยอูนิค่ะพี่น้องหรือว่าไข่หอยเม่นนั่นเองค่ะพี่น้องอู้กินเลยเนาะพี่น้องเนาะ
อูนิ ครับ
อู้คำใหญ่แบบเนื้อแบบจุกๆอู้ทางใดเนาะคุณดามันคือสิเขาแบบใด
อืม ได้ไหมอืม
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อยมากมีแบบกลิ่นเนื้อหอมๆเพราะว่าเพิ่น burn มาเนาะแล้วก็อูนิคือแบบ
ละมุน
ไม่ต้องพูดถึงละมุน โอ้พี่น้องซูชิหน้าที่เราต้องการ
อือหือ
<laughs> อันนี้เป็น เขาเอิ่นว่าตับห่านนะคะพี่น้อง
อือหือ
ฟัวกาเนาะ
กว่ากว่า
ตับห่านขออนุญาตจิ้มโชยุนิดนึงเด้อ
จ้ะ
ไปค่ะ อืม หอมหอมมันมัน
อืม
อืมอร่อยมาก ชอบ นี
อืม
่
อันนี้คือ
อูนิค่ะพี่น้อง
อื
ไข่หอยเม่น
ม
จิ้มโชยุ อืม ไปค่ะ
อืม เป็นไงคะ ละมุนลิ้นไหม
หอม
อืม
กลิ่นอูนิ
อืม
ละมุนละมุน อร่อยอ่ะ อืมอร่อยมาก
อือหือ
มันแซ่บแห้งพี่น้อง คุ้มมาก จะบอกว่าอาหารเพิ่นมีโปรโมชั่นดีๆพร้อมเด้
อือหือโปรโมชั่นอะไรคะ
ถ้าใครที่แบบว่ามาทานคอร์สที่หก หกร้อยกว่าบาทขึ้นไปอ่ะ สามารถซื้ออันนี้ปกติคำละสองร้อยเจ็ดสิบเก้านะคุณดาว
อือหือ
เขาแลกซื้อกันแค่ได้คำละเจ็ดสิบเก้าบาทนึงค่ะพี่น้อง
อือหือ
อูนินี่ไม่ได้ถูกนะ
อือหือ
เนาะได้กินอูนิได้กินอูนิในคำละแบบเจ็ดสิบเก้าบาทอะพี่น้อง
ใช่ อือหือ
วันนี้คุ้มมากๆคุ้มเลยอะ อู้ สุดยอด
ใช่ดีมาก
โอ้มีทั้งแบบวากิวทั้งอิหยังเนาะเบิ่งเป็นรูปดอกกุหลาบก็มีเด้พี่น้อง สวยมาก ตอนนี้แบบว่าชอบเนื้ออะไรรู้ไหมมากที่สุด เนื้อที่มีไขมันแทรก มันจะแบบฉ่ำๆเนาะคุณดาเนาะ
ละลายในปาก
อ่ะเดี๋ยวเราไปกินกันเลยค่ะพี่น้อง เลยจ้า
อืมเอามาสองอันเลยจ้าเผื่อคุณได้ด้วยนะ
ใช่จัดไปเลย น
โอี่้
ดูลายของเนื้อทุกคน
ใช่
คือมันฟินตั้งแต่ลายแล้วอะ
อืม
เป็นคนที่มักแบบเนื้อติดมันอยู่แล้วนะ สุดยอด
ลองหน่อย
ระหว่างที่เราทาเนื้อสุกพี่น้อง นี่หอยนางรมพอนสึด้วยค่ะ เป็นซอสพอนสึ
อืม
เขาจะมีรสเปรี้ยวนิดนึงเนาะซอสนี้ ระหว่างที่แบบผู้ใดมักส้มกับสามารถบีบเลมอนเพิ่มได้ แต่ว่าบ่มักส้มแห้งนะ ฮะเอาเลยเนาะ
จ้ะ เอาเลยลุยอู้ <laughs> เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
หอยสดมาก
อือหือ
คือสดหอยสดเพิ่นจะบ่คาวนะพี่น้อง แล้วก็มีความเปรี้ยวๆนัวๆ เปรี้ยวของซอส แล้วก็นัวๆของของตัวหอยอะพี่น้อง
อือหือ
สุดยอด กินแล้วรู้สึก fresh สดชื่นมาก
อืม
อีกสักตัวเนาะ
เอาเลยแสดงว่าติดใจหอย
เฮ้ยสดจริง ความเย็น
ตัวเล็กนะ
เฮ็ดให้สดชื่นนะ
อืมอู้อันนี้มันตัวกินหอยหรือเปล่าเนี่ย
อืม อืม ดีมาก หอยสดมากอ่ะพี่น้อง เนื้อของเราก็นี่กลับด้านนะคะ
อืม
จริงๆใครชอบแบบมีเดียมแรหรือว่าไม่แรก็จัดไปเลยเด้อค่ะพี่น้อง สุกแน่บ่สุกแน่หรือว่าสุกๆดิบๆก็จัดไปเลยเด้อค่ะ เพราะว่าเนื้อมันมีความแบบนุ่มอยู่แล้ว
อือหือ
อะไรก็ได้ตามชอบไปเลยจ้า
จ้ะ
โอ้
จ้ะ
มา
โอ้โหมัน
สุดยอด ขออนุญาตเด้อ เติม
ตัวนี้เราแบบว่าไม่เติมซอสเนาะ
แม่นะบ่ได้จุ่มซอสแต่ว่าเราสิใส่เกลือหน่อยนึง นิดเดียวพอ แล้วก็พริกไทยจ้า
โอ้
ไปเลยเนาะคุณดาเนาะ
จ้ะอืมเป็นไงคะ
อื้อหืออร่อยมาก
แล้วคือทุกคนดูสั่งแบบเสือหิวอ่ะคุณแล้วมากันสองคนสู้ไม่สู้
คือเขาสั่งเป็นคอร์สเลยพี่น้อง
อ่าฮะ
เมื่อกี้คือไม่ได้ไม่ได้จิ้มซอสใช่ไหม คือได้รสชาติของเนื้อเต็มๆพี่น้อง
อืม อืม
เขาใส่เกลือมันก็จะแบบนัวนิดนึง แล้วก็หอมอ่ะ เนื้อเขามีความหอม คือมันไปถือกับกับทานนะพี่น้องเขาจะมีความหอม
อือหือ อือหือ
แล้วก็แบบออกนัวๆ
อือหือ
แล้วก็มีกลิ่นของพริกไทยที่เขาใส่เข้าไป อู้ สุดยอด อร่อยมาก และที่ขาดไม่ได้ เมนูแนะนำของที่ร้าน
อืม
แซลมอนปลาร้านรกแตกพี่น้อง
อือหือ
หอมปลาร้ามากสีปลาร้าแบบนัวพี่น้อง
ใช่
คนแซ่บๆแบบเราแมน
อุ้ยมีวาซาบิด้วยนะ
อุ้ย on top แบบ
เออ
อื้อหือ
ไปค่ะ อืม
อื้อหือ อืมอยากซดน้ำอันนี้เลยอ่ะ
ใช่ไหม มีช้อนไหม อันนี้คือวาซาบิ
อืม เป็นวาซาบิที่แบบกินแล้วรู้สึกว่าวาซาบิที่ดีมาก
อือหือ
มันเป็นแบบจี๊ดที่อร่อยอะทุกคน
อือหือ
มันบ่ได้จี๊ดแบบขิวหรืออิหยังนะ มันแบบจี๊ดที่อร่อยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแบบสดๆเลยนะวาซาบิอู้อร่อยมาก
อ่า อือหือ
เดี๋ยวสิสดกินทีหลังเด้อน้ำอันนี้อร่อยจริงๆ
อือหือ
ชอบมาก สุดยอด เขาเอิ้นว่าหยังก่อนนี่
อ่าตัวนี้เป็นมิยาซากิวากิวเอ
ว่าตัวนี้ได้นี่ โทษเด้อพี่น้องเด้อนี่ป้ายเพิ่นก็มีบอกเนาะจ้ะ
ห้าค่ะ อ่า
นี่ โทษนะโอ้พี่น้องนี่ ตัวนี้ดิมันหลายๆนี่มักแท้เด้นี่
ใช
เอา
่
เอาอันนี้ชุบชุบชุบซอสก่อนเนาะ
ใช
ซอส่หมักเพิ่นนะพี่น้อง
อืม อืม สุดๆไปเลยจ้า
ขึ้นเลยพี่น้อง
อืม
อืม โอ้ ได้ค่ะ
โอ้
โอ้เด้อโอ้
โอ้
นะ อื้อหือ
อืม
แบบ
เยี่ยมมาก
ดูความแบบว่าจุยซี่บ่
ใช่
ฉ่ำๆเลยพี่น้อง
ฉ่ำๆเลย
โอ้น่ากินสุดๆ โอเคค่ะพี่น้องนี่ อันนี้คือได้แล้วนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเฮาสิ เอาลงมาเลยเนาะพี่น้อง อันนี้ไม่ต้องย่างนานนะ เอาแบบแค่นี้พ่อ
ใช
เดี๋ยวขอแบบว่า ตัดครึ่งนะคะทุกคน
อือหือ
อ่ะ เดี๋ยวนะ อู้ฉ่ำๆเลยทุกคน อืม
เป็นไงบ้าง
เชื่อไหมว่า เคยได้ยินแต่คนอื่นที่รีวิวว่า สวรรค์ของคนกินเนื้อ
อือหือ
มันเป็นแบบนี้นี่เองอ่ะ
มันฉ่ำมากนะ
ฉ่ำหอมแล้วก็มีความ
อืม
นัวๆหวานๆของน้ำซุป เอ้ยมันน้ำน้ำหมักน้ำซอส
น้ำซอส
อืม แล้วก็มีความมันแบบกระจายในปากเราอะ
อือหือ
พี่น้องม้วยบ่อยากแบบว่าเฮ็ดหน้าตาตกใจแห้งแบบเดี๋ยวจะว่าเวอร์นะแบบ เอาตามความจริงเลยแล้วกันเนาะแบบอร่อยมาก มากค่ะพี่น้อง เฮาสิมาย่างเนาะจ้ะ อันนี้เป็นเนื้อวากิว
อือหือ
บนใบโอบะ เพิ่นให้ย่างเบิดใบเลยค่ะพี่น้อง
ใช่
อ่ะย่าง
เพื่ออะไรคะคุณหมวย
เพื่อแบบจะได้ความหอมจากใบโอบะค่ะทุกคนแบบจะได้ฟินเนาะยิ่งกลิ่นเนื้อความนัวแล้วบวกกับความหอมของใบโอบะทุกคนแบบ มันจะชนะเลิศมากๆโอ้พี่น้องเนื้อวากิวบนใบโอบะของเรา
อือหือ อืม
เอาเลยเนาะ
จ้ะ
เฮาก็สิกินแบบ
อืม
โอ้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 ได้ได้ได้
ม้วนม้วนม้วนได้ไหม โอ
โอ้
้ อืม
ขออนุญาตเป่าก่อนเด้อ
จ้ะ
มันสิเพดานนะ
อืม
เพดานจะลำบาก อืม
อืม
อื้อหือ
กินอีกแล้ว
มาถึงคิวของชาบูแล้วค่ะ
อือหือ
โอ้ เดี๋ยวเราสิเอาเนื้อลงเลยเนาะ
โอเค
เอาแบบเนื้อ
โอเค
ไว้สิเอาลงน้ำน้ำซุปอันนี้เด้อ น้ำซุปกระดูกหมูโอ้
อืม จ้า
อืม อืม เอา
สุดยอดโอ้
นี่เอาแบบ signature เลยเนาะน้ำจิ้ม
อืม
โอ้โห ซอสแบบ
อืม
ฉ่ำวาวไปเลยจ้า อื้อหือ อร่อยมาก อืม น้ำจิ้มว่าหันที่จิ้มว่าหันพี่น้อง เขาอ่าเป็นน้ำจิ้มแบบโมมิทาเระเนาะค่ะเพิ่นจะบอกออกเปรี้ยวนิดนึงค่ะพี่น้อง แล้วก็มาโดนกับความฉ่ำของเนื้อ จะบอกว่าสดชื่น แล้วก็แบบนัว บอกไม่ถูกอ่ะ มันอร่อยอ่ะ มันเป็นรสชาติที่อร่อยอ่ะ บอกได้แค่นี้ นี่ ลิ้นวัวค่ะพี่น้อง
โอ้
เอาลงแบบชาบูน้ำดำเลย
ฉ่ำๆได้เลย
หืม คือแบบ ปกติเคยกินลิ้นวัวที่ย่างอยู่ร้านไอ้นี่ไหมคุณน้ามันจะกรุบๆเนาะ
อือหือ อือหือ
เออ เขาจะมีความกรุบๆ เอามาลองเบิ่งแบบตัวนี้เป็นแนวใด
ใช่ จ้ะ
ขอน้ำจิ้มแบบซีฟู้ดแล้วกันเนาะแบบแซ่บๆอืม
ได้ โอ้ ฉ่ำๆเลยจ้าลิ้นวัว
ฉ่ำๆ อืม อืม
กรุบกรับไหม
กรุบมาก สั่งเพิ่ม <laughs> บอกเลยว่าสั่งเพิ่ม <laughs> อยู่นี่เพิ่นก็มีแบบซูชิซาชิมิหลายอย่างแฮงเด้อพี่น้องเดี๋ยวขอเอาจิกเอาอันนี้ก่อนนะ
อือหือ อ่าฮะ
เอามาใส่เออ
วาซาบิ
เอามาใส่ในซอส
โอเค
อันนี้
อู้ไปจ้า
ปลาฮามาจิ คุณหนาเบิ่งความหนานะ
อือหือ
จะให้ดูความ ความหนา
ชิ้นใหญ่มากอ่ะ
สุดยอด เรื่องสิจิ้ม
อ้าว อืม
ไปค่ะ อื้อหือ สดมาก พูดคำเดียวว่าสดมาก อีกจะคำนึงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตไปกินต่อให้ตากล้องนั่งกินน้ำกันเนาะค่ะพี่น้อง เอา กุ้ง
เราจะกินของโปรดของเราก็คือทูน่านั่นเอง
จัดไป
โอ้ยแล้วชิ้นหนามากทุกคน
ง่ายดีพี่น้อง
ไปค่ะ อืม
หน้าแบบฟิน
นุ่มอ่ะ
หน้าฟินมาก
โฮตาเตะหรือเอ็นหอยเชลล์นะคะทุกคน
อืม
อู้ชิ้นใหญ่ๆเบิ่มๆเลยจ้า
ใหญ่แห้งพี่น้อง อืม
ลุย อืม ทะเล ตอนนี้อยู่ทะเล อร่อย อืม
อร่อยมาก
อืมฉ่ำเวอร์ไปเลยค่ะอู้ ไปค่ะ ลุย อืม กรุบกรุบอ่ะ อร่อย
อ่าลิ้นวัวค่ะพี่น้องนี่ จุ่มกับซอสแบบยากินิคุค่ะพี่น้อง
เชียว จ้ะ
เอาไปเลย อืม
เป็นไงบ้าง <laughs>